ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนนะครับชาวเกษตรกรนะครับ วันนี้นะครับผมร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับ ก็มีรถตักนะครับตัวนี้จะเป็นมิซู MT 2
28
285นะครับตัวนี้เครื่องยนต์4สูบ28แรงนะครับ4 wheel พวงมาลัย power นะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ นะครับ28แรงนะครับอันนี้สภาพสีเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำสียังไม่ได้ล้างอันนี้อยู่สภาพ เดิมๆนะครับยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้ล้างนะครับเอามาให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น28แรงนะครับเครื่องยนต์4สูบพวงมาลัย power นะครับ ภาพสวยๆเลยนะครับ อันนี้สีเดิมนะครับไม่ทำสีนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้ control 4ทิศนะครับ ปากบุ้งจีเนี่ยนะครับมันผุ เดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะครับปากบุ้งจีทำให้ใหม่นะครับระบบสมบูรณ์นะครับ ระบบสมบูรณ์เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น control 4ทิศนะครับ control 4ทิศนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับให้หลังครับ วางลงมานะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้ได้นะครับ โอเคนะครับปั่น PTO นะครับ PTO หมุนได้2แถบนะครับPTO สามารถหมุนกลับได้2แถบนะครับ เดินหมุนเดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง4เกียร์นะครับ PTO หมุนกลับหลัง หมุนกลับหลังตัวนี้เหยียบค้างก่อน นะครับหมุนเดินหน้า4เกียร์หมุนถอยหลัง4เกียร์นะครับ PTO นะครับ PTO มี4ระดับนะครับหมุนกลับหน้ากลับหลังได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ ไปเลยเราลองเดี๋ยวเราจะวิ่งให้ดูนะครับ เวลาเลี้ยววางต่ำๆนะเดี๋ยวคว่ำ เลี้ยวแรงอะ เครื่องนิ่มนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับ แต่รถคันนี้สีจะซีดๆนิดนึงนะครับ สภาพน่าใช้นะครับตัวนี้นะครับราคาไม่แพง นะ ถ้าใครไปตามสภาพราคาที่ 195,000 บาทนะครับตามสภาพนะครับ ถ้าเช็คเก็บงาน นะครับเช็คเก็บงานทำบุ้งจีแล้วอยู่ที่ 220,000นะครับ สภาพสวยๆเลยใครหาใช้เราลองมาเลือกชมได้ครับราคาไม่แพงนะครับตัวนี้28แรงนะครับเครื่องยนต์4สูบ ของไร power นะครับ เบรกดีนะครับ ครับถอยหลังเกียร์4เลยนะครับ เดินหน้ากับเกียร์4เลยนะฮะดูนะฮะ โอเคนะครับ ยกให้สูงยกสูงหน่อยยกสูงสุดเลย โอเค นะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับ ราคานะครับเราเปิดอยู่ตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับ ราคาตามสภาพนะครับอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเราเช็คแล้วทำบุ้งจีใหม่แล้ว เก็บงานอะไรเรียบร้อยทุกอย่างราคาอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับสำหรับท่านใด สนใจเราลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะเบอร์โทร 0861026521 นะครับ นะฮะ0861026521 นะครับ เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับ ถนนพหลโยธินนะครับเส้นอำเภอตากฟ้าตาคีนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับ ห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ 700 เมตรนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับลองเข้ามาเลือกชมได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ